ในโลกที่หมุนไปอย่างรวดเร็ว เราอาจจะลืมความสุขที่เรียบง่าย บางครั้งสิ่งที่เราต้องการไม่ใช่ปลายทางที่ยิ่งใหญ่ แต่คือการออกเดินทางไปตามหาความสุขที่หายไป ไปกับรถคู่ใจ ปล่อยให้สายลมและแสงแดดเป็นเพื่อนร่วมทาง สำหรับผม การได้ออกเดินทางแค่เพียงหนึ่งวัน ก็เพียงพอแล้วสำหรับเติมเต็มพลังใจให้กลับมาสดใสอีกครั้ง
วันนี้ก็ ออกมา เที่ยวชิลๆครับทริป solo trip one day trip คนเดียว ก็วันนี้มาที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ ใกล้ๆก็น่าจะเป็น one day trip ได้ ประมาณสัก 200 กว่ากิโลจากบ้านนะครับ ไปกลับก็ประมาณ 400 ออกมาก็ประมาณสัก 6 โมงเช้านะครับ ไม่ได้ออกเช้ามืดมาก ก็ปักหมุดแรกนะครับ ก็มาที่ หุบป่าตาดไบแคมป์ถ้าผมอ่านชื่อไม่ผิดนะ หรือป่าตาด ว่าหุบป่าตาดไบแคมป์นะครับ ก็เป็นร้านกาแฟนะครับที่อยู่นี่นะครับอยู่ เชิงเขาเลยนะครับ มีหน้าผาอยู่ข้างหลังนะครับ เป็นฉากแบบสวยมากนะครับ ก็แวะมาตรงนี้นะครับ ก็มีร้านกาแฟนะครับ เจ้าของน่ารักมาก มีแมวด้วยนะครับ แมวน่ารักเจียว แล้วก็จะเป็นมีที่พักด้วยนะครับ ก็มีผมไม่แน่ใจว่ามีกี่ห้องเพราะผมเพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ก็แต่ว่าค่อนข้างสวยครับ สวยงามมากเลย วันนี้ก็มาคนเดียวมากับ เจ้า ลูกรักคนใหม่นะครับอันนี้ลูกคนโตครับ ลูกคนโตก็เจ้า Tenere 700นะครับ ลูกคนเล็กที่ไปลาวด้วยกันก็ยังฝากนะครับ ยังฝากอาเขาดูแลอยู่นะครับ เดี๋ยวมีเวลาว่างๆก็ จะไปรับมาอยู่ด้วยกันนะครับ เป็นพี่น้องกันเลยเนาะครับ คนโตก็ Tenere 700 นะครับ คนเล็กก็ CRF 300L นะครับ เอาไว้สลับกันใช้นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นหุบป่าตาดไบค์แคมป์นะครับ ก็ผมว่าเจ้าของเขาน่าจะค่อนข้างชื่นชอบจักรยานมากเลยนะ ผมเห็นจักรยานเป็นพ็อปนี้แบบโหอยู่เต็มไปหมดเลย โอเค
ได้ครับ
พี่อันนี้คือหุบป่าตาดใช่ไหมครับพี่จังหวัดอุทัยธานี
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับผม
เดินประมาณเท่าไหร่นะครับพี่
ระยะทางไปกลับเนี่ย700 เมตร
ครับผม
ใช่ครับเราเดินขึ้นบันไดใช่ไหมฮะ
ครับ
เดินตรงๆลอดอุโมงค์มืดๆเนี่ย60 เมตร
ครับ
แล้วก็เดินลงบันไดข้างในก็ทางเดินปูตัวหนอน
อ๋อ
ครับกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ
นี่ อ๋อได้ครับพี่ 700 เมตรนะครับพี่เดินทางลาบนะครับพี่
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับใช่
โอเคไม่มีปีนไม่มีอะไรนะ
ไม่มีเบียนไม่มีเปลี่ยน
สบายนะครับพี่
สบายครับโอ้ชัวร์อยู่แล้วครับชัวร์ชัวร์
โอเค ครับผม
ครับผมเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ได้ขอบคุณมากครับพี่
ครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคครับ ออกมาจากทาง มืดๆภายในถ้ำแล้วนะครับ ก็ระยะทางประมาณ 60-70 เมตรตามที่เจ้าหน้าที่เขาว่านะครับ ที่เขาแต่ลงเนินไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรากำลังเดินลงเนินไป โอ้ลื่นๆๆพอดีวันนี้ใส่ เป็นรองเท้าเอนดูโรมานะครับ ไม่ได้รองเท้ามาเปลี่ยนก็ จะลื่นๆนิดนึง ตรงนี้นะครับก็จะมี ออกมาแล้วก็จะมีจุดแวะให้พักนะครับ เราก็ถือว่าเราเช็คอินจุดพักก่อนนะครับ มันก็เดินเข้ามาเมื่อกี้มันมืดๆเนาะแต่ก็จริงๆเขาก็มีไฟฉาย ให้บริการอยู่นะครับ ที่ตรงที่เราจุดเราซื้อตั๋วเนาะก็ได้แต่ว่าพอดีเพลินผมติดมาด้วยเดี๋ยวเราก็เดินลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อกี้เหมือนลักษณะการเดินของเราก็คือเดินข้ามสัน ขอบมันเข้ามาพอเดินข้ามเสร็จแล้วก็เดินลงเข้าไปเป็นหุบนะครับ อันนี้ก็เดินลงอย่างเดียวเลยครับ โอเค นะครับเป็นทางเดินนะครับทำเป็นทางเดินไว้ ให้ ชื่นชมนะครับ ก็ค่อนข้างดีนะครับทางเดินก็เดินง่ายเดินสบายครับ นี่นะครับ เขาเรียกว่า ต้นตาดนะครับหรือเต๋า นะครับ ก็เป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวตระกูลปาล์มลำต้นตรงไม่มีหน่อ แยกตัวผู้ตัวเมียโอเค เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับ ต้นตาดหรือต้นเต๋า ค่อนข้างเยอะก็เลยได้ชื่อว่าหุบป่าตาดนะครับ ก็มีก้อนหินนะครับไม่แน่ใจว่าอันนี้คือเศษ หลังคาถ้ำที่ถล่มลงมาหรือเปล่าเนาะ ที่โดนน้ำเซาะ ก็คือเหลือเป็นเศษกองอยู่ตรงนี้ อันนี้ครับอันนี้ ที่เขาเรียกว่าภูพรนะครับ นี่คือภูพรเนี้ย สร้างขึ้นมา ปกติเมื่อกี้เขาดูอะไรกันนะครับพี่
กิ้งกือมังกรสีชมพู
กิ้งกือมังกรสีชมพูจะได้พบบ่อยๆในช่วงไหนนะครับพี่
เป็น พบได้ช่วงฤดูฝน สิงหากันยาตุลาพฤศจิกายน
อ๋อ
ที่นี่ครั้งแรกของประเทศไทย
อ๋อโอเคครับไฮไลท์เหมือนกันนะพี่เนาะ
เป็นจุดไฮไลท์ครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับพี่
ครับผมได้เลยครับ
ครับผม ครับ โอเค ตรงนี้นะครับเป็นหินงอกและหินย้อยนะครับที่ผมชี้มาเมื่อกี้นี้ เมื่อกี้ไปคุยกับพี่เจ้าหน้าที่นะครับเขาบอกว่ามีสัตว์ที่เป็นไฮไลท์อยู่ที่หุบป่าตาดก็คือกิ้งกือมังกรสีชมพูนะครับ ก็จะพบได้ในช่วงหน้าฝนนะครับ แต่ว่า ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า นี่นะครับ หินงอกหินย้อย อากาศก็ใช้ได้ครับร้อนๆชื้นๆแต่ก็ยังไม่ถือว่าร้อนมาก พอเดินได้ครับเดี๋ยวเราไปเดินกันดูต่อนะครับ นี่ครับก็ข้างบนก็จะมี หินย้อยนะหินย้อยอยู่ตรงโน้น ตรงนี้น่าจะเป็นหินงอกนะครับ เท่าที่ผมเคยฟังมาเขาว่าอย่าไปจับนะครับไม่งั้นมันจะหยุดงอกหรือจะหยุดย้อยอะไรนี่แหละ เราก็ดูด้วยตานะครับ ก็มีค่อนข้างเยอะเลยนะครับ โอ้ตรงนี้ มันมี2ประตูนะครับ ตรงนั้นมีอีกตรงนึงแล้วก็มีหินตรงนี้ ขั้นกลางนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เนาะเป็น เหมือนเป็นม่านอยู่ข้างหลังเลยครับเป็นฉากเลย เดี๋ยวมาถึงจุดนี้ก็แวะมาถ่ายรูปกันได้นะครับ ครับโอ้โหเดี๋ยวนะผมให้ดูนี่ กิ้งกือมังกรสีชมพู นี่นะครับ ผมมีความรู้สึกว่า เหมือนเดิม โอ้นี่ไงเฮ้ยขอบคุณมากเลยครับพี่ ถือว่าเต็มวันนี้ เห็น2ตัวเลยครับ ก็ได้พี่เขานะครับตาดีนะครับ <laughs> ตาดีมาก ช่วยชี้ให้ดู2ตัวเลยขอบคุณพี่เขามากๆนะครับโอ้โหไม่งั้นไม่ได้เห็นนะครับ กิ้งกือมังกรสีชมพูนะครับ ดูหินก้อนนี้ครับโอ้โหสวยงามมาก เนี่ยครับ นี่ เลยครับ เป็นหน้าผานะครับ มานี่จริงๆด้วยอย่างที่ผมเดาเลยเนาะพวกเศษหินที่ตกเนี่ย ก็คือเศษซากของเพดานหินปูนนะครับที่ยุบลงมานะครับเนี่ยครับก็ เดิมนะครับเขาจะเป็นแบบเป็นถ้ำแบบนี้ไม่รู้เห็นหรือเปล่าเนาะ แล้วก็ยุบลงมานะครับตุ้มตุ้มตุ้มนาอย่างเงี้ยเนาะก็กลายเป็นหลุมนะครับ เนี่ยเศษหินที่อยู่ตรงนี้น่าจะเป็นเศษเดิมของเพดาน ก็น่าจะเดินมาถึงจนถึงทางออกแล้วนะครับ ตรงนู้นนะครับเดี๋ยวเราจะต้องขึ้นกลับขึ้นไปคืนนะครับไม่รู้เห็นหรือเปล่า นี่ขึ้นกลับไปคืน โอเค งั้นก็ จบนะครับ1ลูปในการเดิน ศึกษาธรรมชาตินะครับที่หุบป่าตาดนะครับ น่าสนใจมากครับก็ ชวนทุกคนนะครับถ้ามีโอกาสนะครับ อยู่ที่ไม่รู้อำเภอบ้านไร่หรือเปล่านะครับ โอเคเดี๋ยวขอเดินขึ้นกลับไปก่อนนะครับ ตรงนี้อาจจะไม่ค่อยได้คุยนะเหนื่อย
จบภารกิจแรกที่หุบป่าตาด ได้เวลาใส่เกียร์เดินหน้าสู่ภารกิจต่อไป ทุกแรงสั่นสะเทือนของเครื่องยนต์คือความท้าทาย ทุกหยดเหงื่อคือรางวัลของนักเดินทาง เป้าหมายต่อไป ฝายกั้นน้ำล้นปางสวรรค์ แม้จะไม่ได้ถูกรังสรรค์จากธรรมชาติ แต่ผมก็คิดว่ามันมีความสวยงามในอีกรูปแบบหนึ่ง
ครับก็ มาถึงฝายแล้วนะครับฝายกั้นน้ำปางสวรรค์ ก็ เสียค่าบำรุงเมื่อกี้10 บาทนะครับ สำหรับผู้ใหญ่เนาะเด็กฟรี แล้วก็ ถ้าจะลงนะครับก็ต้องถอดนะครับรองเท้า โอ้ยร้อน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  ร้อนร้อนร้อน ร้อนพี่ร้อน โอ้ยเห็นมีน้ำอยู่นึกว่าไม่ร้อนนะครับเอาเรื่อง นี่นะครับฝายกั้นน้ำปางสวรรค์ โอ้ ก็เดินนี้เลย ไหนๆก็มาแล้ว มีชิงช้าด้วยนะครับได้ถ่ายรูปนะครับ ก็เป็นเหมือนกันครับโอ้ฝั่งนี้ก็สวยเหมือนกันมีสองช่องนะครับ สวยงามสวยงาม มาจนเห็นน้ำได้แล้ว น้ำก็เย็นดีนะ นี่นะครับ ช่องที่หนึ่ง ช่องที่หนึ่งช่องที่หนึ่ง ช่องที่หนึ่ง แล้วก็ พาไปดูช่องที่สองช่องที่สองได้ยินเสียงเนี่ย ไม่รู้ได้ยินเสียงผมหรือเปล่านะใกล้เลยนะครับนี่เป็นอีกช่องหนึ่งนะ โอเค เดี๋ยวผมขอพับขากางเกงขึ้นก่อนนะโอ้โห ครับ นี่เลยนะครับเย็นมากเลยแต่ว่าพื้นก็ จะลื่นๆนิดนึงเนาะเพราะเราไม่ได้ใส่ รองเท้าด้วยนะครับก็ ระวังกันนิดนึงนะ ได้ยินเสียงผมหรือเปล่าไม่รู้นะจออยู่ โอ้ ไม่รู้ได้ยินเสียงผมหรือเปล่านะ นี่คนนี้เราเดินอยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่ ความถนนหนึ่งรอบ เปียกก็เปียกแล้วกลับบ้านไปเดี๋ยวค่อยไปซักล้างกางเกง ครับ โอ้ยสุดยอด เล่นไอ้ชิงช้าตัวนี้แหละชิงช้าตัวนี้ลองดูสิ สง่า พอได้อยู่พอได้อยู่ พอได้พอได้พอได้จะลงได้หรือเปล่าไม่รู้ ว้าย โอ้ เกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยครับ เอาทำไมมันอย่างนี้ Mission complete ครับ ฝายกั้นน้ำปางสวรรค์ครับ อุทัยธานีไม่แน่ใจว่าอำเภออะไรเดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่ง โอเคบ๊ายบายก็เดี๋ยวจะได้เวลากลับแล้ว เพราะว่า ตอนนี้เมฆฝนก็ ดูนะ ไม่รู้ทางกลับบ้านเราหรือเปล่า มาละนี่มาละ โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวกันดี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Where to Go ไปไหนดีด้วยนะครับขอบคุณครับ
บางครั้งความสุข ก็ไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจะเจออะไร แต่เป็นมุมมองที่เรามีต่อมัน และเมื่อทุกอย่างสงบลง ธรรมชาติก็มอบของขวัญที่สวยงามให้เรา เหมือนกับชีวิตที่เมื่อมีอุปสรรค ก็จะมีสิ่งสวยงามรอเราอยู่เสมอ